ก็มาดิครับ
พี่น้อย
เคยกลัวอะไร
5-4
จะกลัวอะไรกับเพียบอยู่
เขียวเล็กซอง
เขียวเอ็นเขียวเล็ก
เขียวเล็ก มึงเอาซองให้มันดูของกูเขียวเล็กนะ LM เขียวเล็ก
นี่เอาตัวอย่างไปก็ได้
ของกูเขียวเล็กอันนี้ซองหนึ่งเขียวเล็กซองหนึ่ง
มา200
ค่าไปอ่ะค่าไปอ่ะ
มันสิลืมมันสิยากไม่อยากจะนี่หรอก
ค่าไปกาแฟแก้วนึงไม่ได้
กูลืมกูช่วงนึงเดี๋ยว40
โอเคโอเค
เฮ้ย
เอากุญแจมาดิ กุญแจอยู่ ก็เอาไปทีเดียว เอ็นเขียวสองเลยใช่ไหมปาน้อย เขียวสองเลย
ซองเล็กซอง LM เขียวเล็ก
เขียวเล็ก ค่ากาแฟ
เป็นกรรมการ ยกแต่ก่อนจ่อหัวเล็กขนาด
ยกดีอ่ะ ยกดีอ่ะ
อันนี้ก่อน
ยกดีอ่ะ มันก็เห็นยกให้เขาหัวเกียบ
ยกดีขึ้น
เห็นแล้วยกเตะ
แน่นเสิร์ฟดี
กาแฟสดอ่ะ เอสเปรสโซ่ เอสเปรสโซ่แก้วเดิม ออกตักไปก่อนแล้วค่อยมาเอาเนอะ เอสเปรสโซ่ เอสเปรสโซ่ กาแฟชง กาแฟชงนะกาแฟชง โอ้ยกับแป้งยกกับป้ากูลงแล้วกูนี่ไปตีเลย กูยกนี่ คอยไปบอกด้วยล่ะผมจะพ่อผมไม่ได้ยกให้ตีหัวได้ผมจะตอนนี้ตามมันบอก
เนี่ยน่าเล่นทางไหน เมื่อเสือเมื่อรับไปได้เนี่ย เมื่อรับไปเนี่ย เทียบ เทียบ ทางไหน
โอ้ยกดีเหรอ
ยกเดียวเนาะ ไปกับแมวสูได้ป่ะเนี่ย
ตัวตีนี่
เนี่ยน่
อะไรราคาอะไรพี่แหลม
ไปกับแมวสูได้ป่ะคุณ
ฮะ ใครต่อ
ได้
ผมไปเสียเจ้าดอก
ตัวตีมันดีกว่า
ทั้งนี้เพื่อนดีก็ข่อย
ได้ตัวตีเขาก็ได้ตัวตี
สูบ่ได้ปะ
ฮะ
ขัดขอยลงไปสูบ่ได้หรอก เจ้าเสือดีพอด
เดินไปที่
ราคาอะไรพี่แหลม พี่แหลมราคา 2-1 เหรอ
ทางไหนตัวเดี๋ยว ป้าดคือตัวไหลใช่ไหม เฮ้ย
อ่ะสวัสดีครับ มาชม ตะกร้อ 2-2 ข้ามหัวแปรนะครับ ฝั่งนู้นเป็นแมวสแกงามกับเทิดปากน้ำนะครับหรือว่าเทิดพระประแดงฝั่งนี้ก็จะเป็นจันเจ้านะครับปากน้ำกับป๋าตีผักหวานนะครับ ฉายาปั้นหำตากนะครับทีมงาน อะไรนะ
โจกดาก
โจกดากโอ้โหป๋าตีเบอร์ 3ครับมา ชมครับ ตอนนี้เกมกำลังจะ เพิ่งจะเริ่มนะครับ แต้มตอนนี้อยู่ที่2ต่อเท่าไหร่ดิสแม็ก
3-2
3-2นะครับ 3-2 ใส่3ต่ำเฮ้ยไม่ใช่
อะไรเนี่ย
3-2เอาครับมาชมต่อนะครับวันนี้วันแม่แห่งชาตินะครับ ฝั่งนู้นเทิดปากน้ำนะครับเป็นฝ่ายเสิร์ฟแต้มนำ3-2นะครับคู่นี้ชิงอยู่ที่เท่าไหร่ราคาดิตันแบ็ก
2,200
ชิงอยู่ที่ 4,400 2,000 ฝั่งละ 2,200ครับอ้าปากโมงครับตามสไตล์แกครับฉายาปั้นหำตากวันนี้สงสัยจะเสร็จหรือเปล่ามาติดตามชมป๋าตีเนี่ยแกเตะทุกวัน ฮะ
ถ้าผมเตะผมไม่ให้ไลฟ์สดนะ
นะครับมาชม
เดี๋ยววันนี้พาไปเดียว
เสิร์ฟมายังไงครับจันเจ้าครับจันเจ้าวันนี้ออกจากอะไรนะ ค่ายปากน้ำนะครับดูทรงผมก่อนนะครับ ผมฟูเลยครับเอาครับหัวฟูครับตรงนี้ยกไกลครับป๋าตีผักหวานติดแมวสแกงามเทิดยกแมวโอยกกลางสนามครับโอ้ลูกนี้ตีหักมาหน้าขวาโอ้ลูกนี้ตีดีนะครับ
เหมือนเดิม ตีเข้าไม่เข้าวิกไก่แจ้เลย
ลูกนี้ตีตั้งใจตีหรือตีมั่วๆลูกนี้ตีดีมาก
ไม่เข้าวิกไก่แจ้เลย
คู่ต่อสู้หลงนะครับ
แล้วก็
โอ้โห แต้มตอนนี้
พี่แจ้แพ้พม่าได้ไงเนี่ย
แพ้พม่า ดีนะแบตหมดตัดไลฟ์สด
แค่เดียว
งั้นเขาเห็นกันทั้งประเทศ
คู่นี้เสร็จก็พอเลิกเลยสุดเลยครับ เขารู้กันแล้วทั่วโลกเดี๋ยวเขาก็มา
คู่นี้คู่สุดท้ายนะครับ ทางสนามมาบอกว่า
อะไรพี่เทิดวิ่งไปเสิร์ฟกล้ามุกโกเลย
ให้ไลฟ์สดคู่สุดท้ายนะครับ แล้วเราก็จะไม่ไลฟ์สดนะครับ พอไป FC ที่ติดตามชมนะครับคู่นี้ ไลฟ์สด คู่เดียวนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้มันมีม็อบนะครับมีม็อบนะครับต้องเข้าใจนะครับ ไปไลฟ์สดอยู่ที่ สามแยกดินแดงได้ครับไปเอาลูกเสิร์ฟต้องบอกว่าผ่ากลางนะครับลูกนี้ ได้แต่ยืนดูนะครับเทิดกับแมวสแกงาม
ก๋วยเตี๋ยวไปแล้วบ่
ครับ3-7นะครับเปลี่ยนข้างนะครับแมวเปิดลูกนี้เปิดไปไหนแมวก็ได้แค่นี้นะครับลูกเปิดนะครับ
หรือเป็นน้ำค้างบ่เหรอ
ถือว่า เปิดนี่50-50เอาครับจันเจ้าครับจันเจ้ามาเทิดลูกแรกกลับหลังลูกสอง
สวยมากเลย
เอาครับตีโอ้ลูกนี้ ป๋าตีผักหวานแกไม่เล่นนะครับ แกไปยืนหลบมุม เอาครับ สู้พิริศบ่ได้โอ้แสงสปปลาวเกาะชัยบุตรเอาปาตีเปิดไปไหนเอาเสาเตะเอาหลังเท้ายังได้ครับลูกนี้อ้าปากตีโอ้ ลูกนี้สงสัยแกเป็นตะกร้อเดี่ยวนะครับโอ้ปาตี ปั้นหำตากนะครับฉายา วันนี้เดินสายมาแถวนู่นนะครับบางพีปากน้ำนะครับจันเจ้าเสือมาเอาแทงเขาแล้วก็ไปลูกแรกท้ายคอร์ดแล้วก็ได้แค่แก้ครับ เอาครับโดนไหมครับรอแล้วครับป๋าตีรอแล้วลูกนี้อ้าปากแล้วก็กดมาติดเกี่ยวเทิดเอาลูกนี้ตีติดเกี่ยวเอาไม่ผ่านครับเวทนี้ลูกนี้ยกล้นแล้วโดนไหมโดนไหมแมวสแกงาม
มันซิกไปทางนั้นดี
โดนนะครับ สวัสดี74ท่านนะครับ อยู่ที่สนามใต้ทางด่วนนะครับ วันนี้ใคร ว่างๆก็เชิญนะครับเชิญนะครับ มาห้ามดูเด็ดขาดมาต้องมาเล่นขานอก นะครับมาดูไม่ได้ เพราะว่าคนเยอะไม่ดีเดี๋ยวพ่อมาเอาลูกนี้เกี่ยวหลังเท้ายังเทพลูกนี้ยกโอ้ลูกนี้เทิดไม่ทันนะครับ ทักทายลมแดงพันขามนะครับเท่มนตรีนะครับเท่ชัยภูมินะครับ
เท่เข้ามาเลยเท่
เท่อยู่ไหนเท่ ครับมาลูกนี้ เท่ต่อ 2-1 เตะไหมลิดแมวอ่ะ
เจ็บขา
<laughs> เท่ลิดบอกเก็บขาไอเดี่ยมไม่ใสเจ็บขา
อะไรปีศาจกับหลวงพี่ป้างยังแพ้เลย
เอาตีมา เอาครับเทิด
ปีศาจยังเสิร์ฟไม่ลงเลยแล้วผมจะไปเสิร์ฟลงที่ไหน
ลูกนี้ตีโอ้โหเกี่ยวลูกนี้
แต่ก็
ไม่สู้เลยเหรอ
เจ็บขา
เอาให้ข้ามฟรีเลย
เจ็บขาผมเจ็บขา
<laughs>
โดนเตะไม่ได้เลยพี่แจ้นั่น เจ็บขาเลย
อันนินตะแกงามนี่หายไปเลยนินตะแกงามนี่ไปไหนวะ
มันติดโควิดมันติดโควิด
พูดไปเล่นนะ
มันติดโควิด
เหรอ
เมียมันไม่ให้ออกบ้าน
เหรออ๋อนินนี่ติดโควิดหรือว่าเมียไม่ให้ออกจากบ้านเอาแน่ๆ
ติดเบียร์ติดเบียร์
ติดเบียร์
เบียร์หมดเป็นลังแล้วมันนั่งอยู่ไหน
เหรอมันติดมากไม่ดีนะเบียร์จะไปกินเยอะนิน ของมึนเมาอย่าไปกินกินได้เหมือนแอดมินน่ะกระป๋องสองกระป๋องนะครับกินกระป๋องหนึ่งก็ครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งที่เหลือก็ทิ้งนะครับเพราะว่ากินไม่ได้นะครับเหลือเต็มนะครับนั่งร้านไอ้ตรงไลฟ์สด
บอกฟังที่ไหนล่ะ
เพชรเกษม68นะครับ 3-4 กระป๋องกินไม่ถึงครึ่งกระป๋องนะครับเสียดายของนะครับเพราะกินไม่ได้ พอเบียร์หายเย็นก็ไม่กินนะครับ
อีหยัง
คู่นี้คู่สุดท้ายนะครับ
ฮะ
เดี๋ยวงดไลฟ์สด
พระไหน
เอาครับยังไงครับ
เป็นหยัง
ยังไงแทงเข่าจันเจ้ายกมาปาตีผักหวาน
พูดเลย บ่สูจังไหนเตะเราหยีชอบกับข่อยอยู่แล้วอ่ะ
เหลี่ยมนี้เป็นรองฝั่งนี้
แล้วเตะ
โอ้ยขออภัยเป็นรองตัวยกนะครับเป็นรองตัวยกเฉยๆครับ
เมื่อวาน นี่ข่อยเปิดแฮงคักข่อยหน่อย
ถ้ามึงย่านนะมึง
ถามว่าตัวข้าม ก็
รอกูไปหาร้อยแล้วบักหาเนี่ย
ตัวข้ามหัวก็
โอ้
พอๆกันนะครับ
ฉันได้เซตสุดท้ายกับที่ได้คนละ 3,000อยู่
แต่ว่าตัวยกฝั่งนี้คือเป็นตัวยกเข้าหัวนะครับเทิด ตัวยกอาชีพ จันเจ้านี่เป็นตัวยกให้เตะให้ข้ามขา
ว่าก้อนตีเขาต้องเบิ่งคนก่อนเขาอยู่ใสเขาอยู่ไกลเขาก็หยอด
นะครับ จันเจ้าฝั่งโน้น
ตีวัฒนา
เขาอยู่ไกลก็ตีไกล
หวัดด
เอ้ยอย่าไปีจำนี่นี่
โอเคหวัดดีทุกท่านนะครับ ครับ เขาไม่สู้เท่แล้วเขากลัวหมดแล้ว2-1ตีโอ้โห
อ๋อโถ
นี่แหละครับ ถามว่าหัวไม่เป็นรองนะครับ
เตียบาทอะไรเงี้ยหน่อย
หัวป๋าตี ผักหวาน เดินสายมาแถวบางพลีปากน้ำนะครับฝั่งนู้นจันเจ้าเติมมาแมวสแกงงามวันนี้จับคู่กับเทิดปากน้ำหรือว่าเทิดพระประแดง เหลี่ยมนี้ทำไมไม่เอาฤทธิ์ยกวะ
ฤทธิ์ยกกระแพ้ดิครับ พี่เลือดขี่ผมเป็น 5-2
ไม่ ขี่เหรอ ไม่ใช่เอาฤทธิ์ยกให้แมวอ่ะ
ก็นั่นแหละ
ขี่เหรอ
ได้ซ้อมอยู่
เหรอ ไม่ราคามันจะได้ดูเดือดไงขานอกไง
วันนั้นน่ะ ได้
เทิดเขากลัวเทิดไงเข้าใจไหมขานอกอ่ะที่เขาต่อเขาเทิดต่อนะเขาไม่ได้เอาตัวทำต่อนะ
เนี่ย อ๋อ อยากแต่ก็ยึดเกือบมาผิดเตี้ยแต่ก็
พื้ นก็พอๆกันใช่ไหม พื้นรับ
ไอ้แมวกับผมพื้นเท่ากัน ไม่รู้ใครจะยกให้ใคร
เอาครับมาชมครับ ยังไงยกล้น จันเจ้า1 2พี่ตีผักหวานโอ้โหแก
แล้วโดดสูงวะ
โดดสูงนะครับ แกไม่รู้เอาแรงมาจากไหนนะครับเตะเสร็จต้องไปตรวจเยี่ยวหรือเปล่า
ออกมาเปิดช่วยกันละ
นะครับไม่รู้สีม่วงหรือเปล่า เอาครับจันเจ้าครับมาครับแต้มเท่าไหร่แต้มน่าจะขาด
ไม่ขาดนะ10 เท่าแล้ว
ฮะ
10 เท่า
พูดไปเล่นนะ
เอา
10 เท่าแล้วเหรอ
เออ
เอาเขาต่อกัน2-1ก่อนลงสนามนะ
ไม่เกี่ยวหรอก
ไอ้พวกต่อไม่รู้มากใช่ไหมโอ้ยติดเกี่ยว เอา เป็นแต้มยังไงก็ต้องเป็นยังไงก็ต้องเป็นป๋าตีปันหำตากโอ้ลูกนี้จริงๆโอ้แต้มดูหน่อยดิ
แบ็คได้มาไหน8-0
8-10นะครับฝั่งนู้นตามหลังอยู่นะครับก่อนลงสนามฝั่งนี้เป็นต่อราคา2-1นะครับบรรดาเซียนขานอกเอาครับ8-10จันเจ้ามาลูกนี้โอ้ยออก มาดูเทิดปากน้ำเสิร์ฟ10-8นะครับเทิดพระประแดง ไปครับป๋าตีผักหวานเปิดจันเจ้าปากน้ำยกมาไอ้โอ้โห พี่น้อยออกตัว2-1ออกตัวไหม
ไอ้ตัวทั้งไหนตัวเดี๋ยวนี้
เอาแต้มนำดีต่อใครเอาแต้มลองต่อพี่น้อยออกตัวไหม
ราคาใดดูนี่
2-1
10-8 8-10เนี่ย
เอาไป100
ถามออกร้อยเดียว
เดียว2-1เอาไป100 เดียวหาค่าเป๊ปซี่ก่อน
52ไป200เนาะไป
บอ
เอา2ไป100นึงก็ได้ไป
ครับ โอเค
100นึงเด้อ
ยังไงเอาแต้มนำต่อนะ
เดี๋ยวบ้า
ตี
มาเดียวกันสักเซตไหม เดียวกันสักเซต
แต้มตอนนี้เทิดพระประแดงขึ้นนำ10-8นะครับ
ผมยิงเดียวไม่เคยเดียว
ฝั่ง ค่ายบางพลีปากน้ำฝั่งโน้น ตามหลังอยู่2แต้มเอายังไงครับคู่นี้คู่ เดียวนะครับงดไลฟ์สดนะครับครับ ยังไง ยังไงตีโอ้โหลูกนี้ติดอะไรแปรหรือหลังเท้าครับลูกนี้ครึ่งควบลูกหรือเปล่ากรรมการขานยังไงแป๊กบอกเสีย ลูกนี้น่าจะโดนหลังเท้าเป็นเหลี่ยมข้ามหัวแปรนะครับ น่าจะครึ่งควบลูกหรือเปล่าเมื่อกี้มันดูยากนะครับเอามาลูกนี้โอ้
ครึ่งครบโลกครับครึ่งครบโลก
นี่แหละครับจุดบอดแมวสแกงามครับค่ายสแกงาม ข้ามหัวมาไม่เปิดดิสตันแบ็กต้องไป ตรงนี้ <laughs> ต้องไปจูนใหม่นะเหลี่ยมอย่างนี้มันต้องเปิดนะเอาครับแมวสแกงามรู้จักปาตีทำได้เป็นเกี่ยวพื้นพอปลาเจียวเอายังไงยังไงยกลูกนี้ตีโอ้ยตีฉลาดนะครับ
นี่อย่างแต่ก็บ่เปิด
แต่ก็
ออกมาเปิดตีแต่ก็อย่าไปเรียกอยู่ในมุมมันแหม
แต่ก็ ไม่ แกปล่อยตั้งแต่ลูกที่มันออกลูกนั่นแล้วลูกมันออกเฉยๆ ลูกลงเยอะแต่ไม่เปิด เอาครับ10 ต่ออะไรลิตร
10-9
10-9ครับเอาแล้วโอ้ยลูกนี้เปิดเสีย เอาแล้วครับโอ้โห เอาแล้วครับ เกมเท่าไหร่เทิด เอาไป4-4 100เดียวต่อนะ เวลาผมร้องทำไมไม่เล่นกับผมวะพี่น้อย เกมนะครับ ไปครับ โอเคครับขออนุญาตตัดไลฟ์สดนะครับเทิดปากน้ำกับ ผมต่อดีจะมาออกมันออกกล้องอยู่มี นะครับโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดไลฟ์สดนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับคู่นี้ขอแก้มือนะครับแต่ว่าทางสนามของดไลฟ์สดนะครับโอเคครับสวัสดีทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ